สวัสดีครับวันนี้ช่างกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาซ่อมกุญแจ รถเบนซ์นะครับ C หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ อาการก็คือเสียบกุญแจไปแล้วนะครับ บิดไม่ขยับซ้ายไม่ขยับขวาแข็งเลยนะครับ เดี๋ยวทางร้านนะครับจะทำการถอดสวิตช์กุญแจสตาร์ทนะครับ ออกมาซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ใหม่ แล้วก็จะมา ทดสอบสตาร์ทให้ลูกค้าดูนะครับ หลังจากซ่อมเสร็จนะครับ ครับหลังจากถอดกลไกภายในนะครับ ตัวที่มีปัญหานะครับ ออกมาซ่อมแล้วก็เปลี่ยนอะไหล่ใหม่นะครับ เดี๋ยวทำเสร็จเรียบร้อยก็จะ ประกอบกับแล้วทดสอบสตาร์ทให้ลูกค้าดูนะครับ หลังจากซ่อมแก้ไขเสร็จนะครับ เดี๋ยวทดสอบสตาร์ทนะครับ เสียบกุญแจไขง่ายเลยนะครับสตาร์ท ใช้งานง่ายกว่าเดิมเลยนะครับ ไม่ต้องขยับเข้าออกแล้วก็โยกโยกเหมือนเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ ก็คือเสียบเข้าไป สามารถใช้ได้เลยปกติเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับกุญแจรถเบนซ์ไขยากนะครับ บิดไม่ขยับ กว่าจะไขได้นานนะครับ เรียกใช้บริการช่างกุญแจไทยได้นะครับ ศูนย์แปดสอง ครับ หกหนึ่งหก หกหกห้าห้า นะครับ รับซ่อมกุญแจรถเบนซ์ทุกรุ่นนะครับ